สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LanKhunJan Family นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนเช้านะคะ มีหมอกนิดหน่อยนะคะ ตอนเช้านี้นะคะเด็กๆตื่นมาก็ วัยรุ่นชุดนอนนะคะกำลังจะมาปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนเช้าๆนะคะ อากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ
ให้น้องมาตั้งก่อนดิให้น้องมาตั้งก่อน
เด็กๆก็เลยลุกออกมาหากิจกรรมทำกันนะคะก่อนที่จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ
น้องมาสิ มาเข้าที่เร็ว
เดี๋ยวเราพาไปดูเด็กๆปั่นจักรยานกันนะคะ
น้องมาเข้าที่เร็ว อ่ะน้องเข้าที่จอด พี่อุ่นไป เอาไม่จะเข้าที่แล้วน้องไปแล้ว อ๋อ <laughs> ถอยแล้วถอย ถอยมาก่อนลูกถอย น้องถอยแล้ว น้องถอยมาก่อน ฮะ ถอย เดี๋ยวก่อนลูกน้องติด ถอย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 อ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปเลย ไปแล้วเดี๋ยวแม่จะนับแล้วเร็ว One, two, three, go! เอาไม่ทันน้องแล้วเอา เบรก One, two, three, go!
น้องน้องเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
แม่จ๋าคะ
One, two, three, go.
เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมยามเย็นนะคะของเด็กๆนะคะ ซึ่งเป็นเย็นวันเดียวกันนะคะ กับที่น้องพอใจเนี่ยได้มีอาการไข้ขึ้นนะคะ และช่วงเช้าเนี่ยเราก็เลยพาน้องเนี่ยไปพบหมอนะคะ ปรากฏว่า หมอตรวจเจอเชื้อนะคะโควิด-19 นะคะ ก็เลยทำให้ครอบครัวเราเนี่ยจะต้องทำการรักษานะคะ แล้วก็กักตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะครอบครัวของเรานะคะได้หายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กักตัวครบทั้ง 10 วันแล้วนะคะ ก็เลยนำเอาคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ
ไปเยอะมากค่ะ
ไปซื้อน้ำมันมาเหรอคะ
แม่ถ่ายคลิปเลย ถ่ายภาพเหมือนว่าอะไร
더는 참을 수 없을 것 같 아.
หนูจะได้หัวใจค่ะ
매 번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상 처 로 남 아.
เดี๋ยวดูให้มันเจออะไรนี่
이미 어 긋 나버린 너와 나
เนี่ยหนู แม่จ๋าแม่จ๋าแม่แม่
하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자 린 없 어.
พี่อุ่นเป็นกบไว้เวลาหนูกลับ หาไม่เจอนะลูก
돌이킬 수 도 없 어.
หนูหาไม่เจอนะคะ
지쳐가나 봐 내 가.
เจอทอง
Bye bye bye, leave me
คุณสมบัติอะ
หนูเจอท
bye.
อง
คุณสมบัติอะ
There's no reason why, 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 reason why.
ใช่ค่ะหนูเจอทอง เก็บใส่บนรถเลย
놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my, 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 in my mind.
ค่ะ ไม่ปีนขึ้นไปนะลูกไม่ปีนขึ้นไปนะเดี๋ยวล้มนะลูก ไม่ปีนไม่ปีน
นะคะหนูเปียก
อ่ะเห็นไหมก็หนูปีนขึ้นไปเช็ดเร็วเขย่าเร็วเขย่าดิน
ไม่เอา
เขย่าทรายออกจากรองเท้า
흘렸었던 눈물 이
อย่าปีนขึ้นไปนะคะ
이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸.
ไหน
이제 너는 내 안에 없어.
ไหนทอง
후 회와 또 미 련도 더는 없어.
นี่ไงทองเก็บใส่บนรถไว้ดีกว่า
사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라 고.
อะไรอยู่ข้างในนะ ไหนดู
넌 절대 좋은 남자가 아니 래.
ไหน ขอดูหน่อย
나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 난.
อะไรคะ
Bye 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 leave me bye.
อ่อนแล้ว
There's no reason why
ออกไปก่อน
why reason why.
อุ้ย แล้วใครจะเก็บอ่ะ
놓아줄게 널 이 제 는 leave me bye.
อ้าวแล้วใครจะเก็บอ่ะ
But you still in my
แล้วหนูโยนไปทำไมอ่ะ
mind in my mind.
ไม่ปีนขึ้นไปเดี๋ยวแม่หยิบให้ ไม่ปีนเดี๋ยวกองทรายพัง
ว้า
อ่ะ
หนูมีพลังนี่
ไม่โยนขึ้นไปนะคะ น่ะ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 ห้ามโยนขึ้นไปนะถ้าขึ้นไปอีกแม่ไม่เก็บแล้วนะคะ น่ะ น่ะน่ะพี่อุ่นไม่ปีนขึ้นไปเดี๋ยวกองทรายพังลูก
영원할 것만 같 았 던
ก็แม่บอกหนูว่าหนูจะโยนขึ้นไป
그때의 너와 내 가 다시 시 작한다면 바뀌었을까?
งั้นแม่ไม่เก็บแล้วแม่ไปดีกว่า
그럴 리 없겠지. 넌 또 항상 내게 lie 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 lie. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my mind in my mind. Bye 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 leave me bye. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me bye. But you still in my mind in my mind.